จำแล้วใช่ไหมคะนี่
ใช่จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ รู้จักร้านแล้วก็งานตลาดอาริยะของเราอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูสิคะอันนี้ เป็นเสื้อ เค เอส ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ อย่างที่เมื่อวานนะคะ เราก็รายงานบอกรายละเอียดไปแล้วนะคะ ว่าไซส์ไหนราคาไหนแตกต่างกันไปยังไงบ้างนะคะ ก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ส่วนไปทางฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นราคา สามสิบห้า บาทนะคะ ทั้งแถบทั้งราวนี้นะคะ ก็ สามสิบห้า บาทนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบตัวใหญ่ๆไซส์แบบตัวคนสูงๆนะคะ ไซส์นี้ค่ะ แล้วก็พอมาฝั่งนี้นะคะ ไซส์สุภาพสตรีค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ตัวไม่ได้สูงนะคะ ก็จะอยู่ในราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ รู้สึกว่าคุ้มมากนะคะ มีหลายสีหลายราคานะคะ เราไม่จำกัดนะคะ การซื้อขายหรือว่าจำนวนนะคะ ใช่ค่ะ ไม่จำกัดเวลาการเลือกด้วยค่ะร้านนี้ให้อิสระสุดๆเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะอ่ะถ้าเป็นราวโซนนี้นะคะ ที่แบบซื้อแล้วพร้อมใส่เลยนะคะ เราก็ซื้อแบบหยิบจากราวโซนนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากซื้อกลับไปฝากลูกๆหลานๆนะคะ ทางเรานะคะก็ยังมีในแบบแล้วก็ประเภทที่เราแพ็คใส่ถุงไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ ยังใหม่ๆ ยังไม่แกะถุงเลยค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะหมดเร็วนะคะ เพราะว่าเรานะคะ อันนี้เราเราจะแอบพามาดูโซนหลังร้านนะคะ อันนี้ด้านหลังของเรานะคะ แม่เดินทำค่ะ เดินทำค่ะน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ ลูกค้าเยอะไหมคะ อันนี้ทำอะไรกันอยู่
ก็ตอนนี้กำลังแขวนเสื้อผ้าอยู่ค่ะ
ก็คือเราแกะออกมาจากถุงแล้วก็เอาแขวนขึ้นราวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ ปีนี้
ก็ สนุกดีค่ะ
คนเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะ
เยอะกว่าก่อนที่เราคาดไว้ด้วยเนาะ
ใช่
เหนื่อยไหมเอ่ย
ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นงานสบายๆแค่แขวนเสื้อผ้า
อ๋อโอเคค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อไซส์ไหนราคาไหนกันไปบ้าง
ก็ทุกไซส์ค่ะ
ทั่วถึงเหมือนกันหมด
ค่ะ
ก็แปลว่าขายดีทุกราคาเลย
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นสต็อกคลังสินค้าเสื้อผ้าของร้านนี้นะคะ มีมาแบบเป็นกระสอบกระสอบแบบเต็มๆอัดแน่นจึ้งๆมาแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมแต่ละไซส์แต่ละราคาก็แยกกระสอบมานะคะ โอเคค่ะ ถือว่าเสื้อผ้านะคะร้านนี้ขายไปได้เยอะนะคะ เห็นน้องๆบอกแต่ว่าเราก็ยังมีอยู่ในคลังเยอะมากเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมทางบ้านก็ถ้าใครมาทันนะคะ ใครว่างใครเคลียร์งานได้รีบบึ่งรถมาเลยนะคะสำหรับมาซื้อเสื้อผ้าร้านนี้นะคะ ที่อาคารสีรุ้งนะคะ เราจะมีป้ายบอกทางตลอดนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนส่วนไหนนะคะ ยังไงก็หาเจอแน่นอนค่ะ แค่มาให้ถึงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ราชธานีอโศกค่ะ ปักหมุดเช็คอินได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ หมดเวลาลงตรงร้านเสื้อผ้าแล้วน้องเมย์ขอลาไปก่อนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านจักสานในงานตลาดอาริยะครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โอ้โห ร้านจักสานตอนนี้นี่คนกำลังหนาแน่นกันเลยนะคะทุกคน เนี่ยผู้คนก็กำลังเลือกซื้อสินค้าเลือกซื้อว่าตัวเองจะซื้ออะไรไปดี คุณป้าชาวบ้านต่างๆ ก็กำลังเลือกกันอยู่ค่ะ ร้านจักสานนะคะ เป็นร้านฮิตยอดนิยมติดอันดับในงานตลาดอาริยะทุกปีเลยค่ะ ภายในร้านนะคะ ก็มีสินค้าจำนวนหมื่นกว่าชิ้นเลยค่ะ สี่สิบ กว่าชนิด เยอะมากเลยทีเดียว แม้ว่าจะเป็นบรรยากาศวันที่สองของงานแล้วเนี่ย คนก็ยังเยอะอยู่ดีค่ะ แล้วก็ข้อมูลอัปเดตนะคะ ร้านจักสานในงานตลาดอาริยะปีนี้เนี่ย ก็ย้ายมาอยู่ที่อาอาคารสีรุ้งตรงข้ามกับโรงปุ๋ยพลังชีวิต แล้วก็ถ้าทุกท่านอยู่ในอาคารบวรเนี่ย ก็จะมีทางเดินลงมาข้างๆสวนเพอร์มาคัลเจอร์นะคะ เห็นได้จากทางด้านด้านขวาซ้ายมือค่ะ ที่จะมีป่าเยอะๆ แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวจะให้ดูสินค้านะคะ ว่าสินค้าเนี่ยมีอะไรประมาณไหนบ้าง ขออนุญาตนะคะแม่
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเหรอคะแม่
อ่าเป็นเป็นหวดนึ่งข้าว
เนี่ยค่ะ หวดนึ่งข้าว อ๋อ ถือว่าเป็นของคู่ครัวเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นกระติบค่ะ ขายอยู่ในราคา เก้าสิบ บาท จากทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ท่านใดมีสนใจหรือว่าอยากจะมาแวะเยี่ยมชมนะคะ ก็ลองมาได้นะคะ ที่หมู่บ้านราชธานีอโศก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มีกระติบอันนี้โอ้อ๋อมีหลากหลายลวดลวดลายนะคะ ทุกท่าน กระติบเนี่ยหรือว่าเครื่องจักสานต่างๆนะคะ ก็ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ เช่นไม้ไผ่ ก้านมะพร้าว แล้วก็หวายค่ะ ก็เป็นการเหมือนเป็นเป็นส่วนหนึ่งในภูมิปัญญาของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวอีสาน แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่สำคัญ แล้วก็เป็นการนำวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น สามารถมีรายได้ แล้วก็มีอาชีพให้กับชาวบ้าน หรือว่าจะเป็นตะกร้าที่พิธีกรถืออยู่นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยอันนี้ แล้วก็น่าจะเป็นตะกร้าหวายนะคะ นี่สามารถเอาไปอยู่ในเขาเรียกว่าทำบุญตักบาตรก็ได้ คุณยายคุณอะไร หรือว่าเอาไปตกแต่งห้องก็ยังได้นะคะวัยรุ่นอย่างเรา อื้อหือเริ่มทำค่ะแม่ ขอเวลาแป๊บนึงนะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้มาในงานตลาดอาริยะนี่ แม่มาเป็นครั้งแรกหรือว่ามาหลายครั้งแล้วคะ
มาหลายครั้งแล้วค่ะ วันนี้วันนี้วันที่สองแม่ก็มา
อืมแล้วเมื่อวาน
มาทุกปีทุกครั้งที่จัด
โอ้โห แล้วทำไมถึงเลือกมาร้านจักสานน่าจะเป็นร้านแรกเลยเนาะที่แม่มาใช่ไหมคะชอบอืม
ชอบ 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 มีหลายอย่างให้เลือกชอบ
เนาะราคาก็ถูกด้วยค่ะคุณภาพก็ดีด้วยนะคะ
จ้าจ้า จ้า
สินค้านี่มาจากทั้งลาวทั้งจังหวัดใกล้เคียงขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ โอกาสหน้าก็ขอเชิญ